สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิชาสุขศึกษานะครับ ผมครูสอนนรินทร์วรสารนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ชีวิตปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องผลเสียของการติดสารเสพติดนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับพ5.1 ป้องกันและหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ อุบัติเหตุ การใช้ยา สารเสพติด และก็ความรุนแรงนะครับ ตัวชี้วัดพ5.1 ป6/3 วิเคราะห์สาเหตุของการติดสารเสพติด และชักชวนให้ผู้อื่นหลีกเลี่ยงจากสารเสพติดนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. นักเรียนอธิบายผลเสียของการติดสารเสพติดได้ 2. เขียนแผนภาพผลเสียของการติดสารเสพติดได้ สารเสพติดนะครับเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วครับ จะทำให้ผู้เสพมีร่างกายที่เสื่อมโทรมลง อีกทั้งยังส่งผลเสียต่อครอบครัว ชุมชน สังคม รวมทั้งประเทศชาติอีกด้วยนะครับ นักเรียนรู้จักสารเสพติดหรือไม่ครับ ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันนะครับ นักเรียนรู้จักสารเสพติดอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ มี ยาบ้า ยาอี ฟิน มอร์ฟีน สุรา บุหรี่ถูกต้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ นักเรียนรู้หรือไม่ครับว่าสารเสพติดนั้นมีโทษอย่างไรบ้างครับ โทษของยาเสพติดมีอะไรบ้างครับ แน่นอนครับ เป็นอันตรายต่อระบบประสาทและก็ ต่อระบบหัวใจและก็หลอดเลือดนะครับ ถูกต้องนะครับ โทษของการติดยาเสพติดนะครับ ก็จะทำลายระบบประสาทและก็สมองนะครับ จิตใจเสื่อม ซึมเศร้า กังวล เลื่อนลอย เป็นโรคจิต จากพิษยานั้นๆนะครับ แล้วก็ทำให้เสียบุคลิกภาพ ขาดความสนใจตนเอง ขาดสติสัมปชัญญะ ร่างกายซูบซีด อ่อนเพลีย พิษยาทำลายอวัยวะต่างๆให้เสื่อมลงนะครับ แล้วก็มีโรคแทรกได้ง่ายนั่นเองนะครับ ประสบอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะการควบคุมของกล้ามเนื้อและระบบประสาทบกพร่องนะครับ อันนี้ก็คือโทษของยาเสพติดนะครับ ผลกระทบของการใช้สารเสพติดนะครับ ก็จะมีผลกระทบ 4 ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ครับด้านร่างกายนะครับ ด้านสติปัญญา ด้านสังคม แล้วก็ด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ ส่วนผลเสียของการติดสารเสพติดนะครับ ก็จะทำให้ อันดับแรกเลยนะครับ เสียการเรียน ร่างกายทรุดโทรม สุขภาพจิตไม่ดี เป็นปัญหาของประเทศชาติ แล้วก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะครับ ผลเสียของการติดยานะครับ ก็มีหลายด้านแล้วกัน อย่างเช่น 1นะครับ สูญเสียด้านบุคลิกภาพและจิตใจนะครับ ถ้าหาก เยาวชนใช้และก็ติดยาเสพติดนะครับ โดยอาศัยเป็นทางหนีจากความทุกข์ยากหรือปัญหาต่างๆแล้วนะครับ บุคลิกภาพของผู้นั้นก็ย่อมจะหยุดเจริญนะครับ แทนที่จะหาทางแก้ปัญหาที่เหมาะสมกลับหันไปใช้ยาแทน เยาวชนที่ติดยาจึงมีบุคลิกภาพใหม่ที่มีความอดทนน้อย ระแวง และก็หาความสุขจากชีวิตธรรมดาที่ไม่ใช้ยาเสพติดไม่ได้นะครับ หากผู้นั้นนะครับได้ผ่านการรักษาหลายครั้งนะครับ แล้วก็เลิกได้ ไม่นานก็ต้องกลับไปใช้อีก ความเชื่อมั่นในตนเองนะครับ แล้วก็ความหวังว่าจะเลิกจากยาก็ค่อยๆหายไปทุกทีนะครับ อันนี้คือผลเสียนะครับ แล้วก็หากผู้นั้นนะครับถูกจับแล้วก็ติดคุกหลายๆครั้ง ความกังวล ความกลัวคุกกลัวตาราง การลงโทษต่างๆ ตลอดจนความไม่ดีในสายตาของสังคม ก็จะค่อยๆลดเสื่อมแล้วก็ชินชาไป การติดคุกติดตารางหรือการลงโทษทางกฎหมายนะครับ กลายเป็นเรื่องเล็กๆ ค่านิยมของเขาก็จะเปลี่ยนไป ความดีกับความชั่ว ตามแนวคิดปกติก็เลือนไป ความสุขที่เกิดจากการกระทำความดีก็ถอยไป นับได้ว่าเป็นการเสื่อมสลายของสภาพจิตนั่นเองนะครับ 2ครับ การสูญเสียทางสุขภาพอนามัยนะครับ ผู้ที่ติดยาเสพติดนะครับ อาจเกิดปัญหาทางสุขภาพอนามัย หรือว่าโรคต่างๆได้นะครับ เช่น การใช้ยาเกินขนาดนะครับ ผู้ติดยาอาจจะใช้เกินขนาดและเป็นอันตรายได้ ยิ่งเป็นการใช้ยาที่ ฉีดเข้าหลอดเลือดแล้วนะครับ ยิ่งมีโอกาสเกินขนาดได้มากนะครับ ยาที่มีฤทธิ์กดระบบประสาทครับ เมื่อใช้เกิน ขนาดนะครับ จะทำให้ ไม่รู้สึกตัวนะครับ แล้วก็หายใจลดลง อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ แล้วก็อาการจากการขาดยานะครับ เกิดขึ้นในผู้ที่ติดยาบางคนนะครับ ที่ติดอย่างรุนแรงนะครับ และสุขภาพไม่ดีอาจเป็นอันตรายได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การติดยานอนหลับ อาจเกิดอาการไข้สูง ชัก และไม่รู้สึกตัวได้นะครับ ไปนะครับ พิษจากยาเสพติดนะครับ ยาเสพติดบางชนิดนะครับ เช่น แอมเฟตามีน กัญชา โคเคน และ LSD นะครับ ก็มีผลทำให้เกิดอาการทางจิตได้นะครับ บางรายอาจจะคลุ้มคลั่งนะครับ วิกลจริตเป็นระยะเวลานานเลยนะครับ ยาแอมเฟตามีนนะครับ ก็ทำให้เกิดอาการหวาดระแวงอย่างรุนแรงนะครับ คิดว่าผู้อื่นจะมาทำร้าย จึงอาละวาดแล้วก็ทำร้ายผู้อื่นนะครับ ทีนี้มาดูอันตรายจากการฉีดยาที่ไม่สะอาดนะครับ ผู้ติดยาครับที่ใช้ฉีดเข้าหลอดเลือดนะครับ หรือเข้ากล้ามเนื้อมักจะไม่ได้ทำความสะอาดหลอดฉีดยานะครับ น้ำที่ใช้ละลายยาเพื่อฉีดก็ไม่สะอาด จึงอาจจะฉีดเข้า เชื้อโรคอาจจะเข้าไปในร่างกายได้นะครับ อันนี้อันตรายมากเลยนะครับ อันตรายจากการฉีดยาที่ไม่เหมาะสมเข้าสู่ร่างกายนะครับ ผู้ที่ติดยานะครับ อาจจะใช้ยาเม็ดมาละลายน้ำฉีดเข้าหลอดเลือดโดยไม่ทราบว่าในยาเม็ดนะครับ มีพวกแป้งทัลคัมอยู่ด้วยนะครับ บางทีก็ใช้สำลีกรองน้ำยาก่อนจะใช้ฉีด แป้งและใยสำลีนะครับ ก็จะเข้าไปติดอยู่ตามหลอดเลือดฝอยของปอดนะครับ เกิดโรคปอดแข็งนะครับ ก็ทำให้ระบบการหายใจลำบากเรื้อรัง และก็ไม่มีวิธีรักษานะครับ ในบางกรณีนะครับ ยาอาจจะละลายไม่ดีนะครับ มีเกล็ดหรือว่าผลึกของยาเข้าไปในหลอดเลือด ไปอุดหลอดเลือดต่างๆ เช่นที่สมองนะครับ เกิดเป็นอัมพาตได้เลยนะครับ โรคบางชนิดนะครับที่พบร่วมกับการติดยาเสพติดก็ จะทำให้ผู้ติดนะครับ มักมีสุขภาพไม่ดี การรับประทานอาหารก็จะไม่เพียงพอ และก็การดูแลสุขภาพอนามัยตลอดจนการรักษาความสะอาดของร่างกายไม่ดี จึงทำให้มีโรคต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย เช่น โรควัณโรคของปอดนะครับ โรคผิวหนังต่างๆ เป็นต้นนะครับ 3 ครับ การสูญเสียทางเศรษฐกิจนะครับ ค่าใช้จ่ายในการใช้ยานะครับ ผู้ติดยาเสพติดย่อมต้องใช้เงินในการซื้อยามาใช้นะครับ ยิ่งติดมากยิ่งจำเป็นต้องใช้ปริมาณยามากนะครับ ต่อไปนะครับ การขาดงานนะครับ ผู้ติดยาเสพติดบางคนนะครับ อาจสามารถปรับการใช้ยาได้ และสามารถทำงานได้ตามปกติ บางคนใช้ยาขนาดน้อยๆในเวลาเช้าและกลางวัน ผู้ติดยาส่วนใหญ่เมื่อติดงอมแงมแล้วนะครับ จะไม่สามารถทำงานได้ เพราะจะมีผลต่อร่างกายและจิตใจที่ขัดกับการทำงาน เมื่อใช้ยามากในเวลากลางวัน ก็จะมีอาการเซื่องซึม สะลึมสะลือ ความคิดช้า ทำงานได้ลำบาก ทำให้ประสิทธิภาพลดลง อาจต้องลาออกจากงานได้นะครับ การสูญเสียทางสังคมนะครับ ก็จะทำให้เสียชื่อเสียงและก็ฐานะทางสังคมของผู้ติดยานะครับ ผู้ติดยาย่อมเป็นที่รังเกียจของสังคมนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวนะครับ การติดยาเสพติดนะครับทำให้คนในครอบครัวได้รับความลำบาก ทั้งทางด้านจิตใจและฐานะการเงิน มีผลให้เกิดความแตกแยกในครอบครัวได้นะครับ ปัญหาอาชญากรรมนะครับ ผู้ติดยานะครับจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อยามาใช้ ประกอบกับความอยากยาอย่างรุนแรงนะครับทำให้ขาดความยับยั้งชั่งใจหรือว่าไม่ได้คิดนะครับ จึงเกิดปัญหาอาชญากรรมตามมานะครับ เช่นอาจจะลักเล็กขโมยน้อยนะครับ เพื่อที่จะหาเงินไปซื้อยานะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ปัญหายาเสพติดนะครับ อาจเป็นปัญหาทางการเมืองในประเทศ หรือระหว่างประเทศ และมีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนครับเขียนแผนภาพนะครับ ความคิดเกี่ยวกับผลเสียของการติดสารเสพติดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างทำเป็นลักษณะ mind mapping นะครับ ให้เขียนแผนภาพหรือว่า mind mapping นะครับ ผลเสียของการติดสารเสพติดว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ สรุปนะครับ สารเสพติดนะครับเมื่อเข้าสู่ร่างกายนะครับ ก็จะส่งผลเสียทั้งต่อร่างกายและจิตใจนะครับ แล้วก็อารมณ์สติปัญญาของผู้เสพนะครับ ทั้งยังส่งผลเสียต่อครอบครัว ชุมชน สังคม รวมทั้งประเทศชาติอีกด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ นักเรียนก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ รวมทั้งสถานการณ์โควิดนะครับ นักเรียนการ์ดอย่าตกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ